สวัสดีคุณทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาแจกเกมกันอีกเหมือนเดิมนะ ซึ่งเกมที่ผมจะมาแจกเนี่ยก็เป็นแนว ขยี้สาวบนรถไฟนะครับผม ซึ่งมี 3 เกมด้วยกันนะผม ซึ่งเกมแรกนี้มันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งนะผม แบบค่อยๆเล่นไปนะ อาจจะยากลำบากนิดหน่อยนะแต่ต้องอดทนนะถ้าหากใครอยากดูฉากอย่างนั้นนะฮะ และเกมที่ 2 นะครับผมก็บอกเลยว่าอภิมหาแห่งความยากสุดๆเลยนะครับ เท่าที่เคยเล่นมา คือเราต้องอดทนแล้วก็เล่นแบบระมัดระวังนะผมเพราะว่ามันจะค่อนข้าง game over โคตรบ่อยเลยครับผม เอาง่ายๆคือถ้าเราผ่านแบบ วันที่ 2 วันที่ 3 ไปเนี่ย 4-5 เนี่ยก็คือ easy ไปเลยนะผมสำหรับเกมนี้ แล้วก็มาเกมสุดท้ายนะผม เกมนี้นะครับคือแจกไปแล้วนะครับผม แล้วก็ปลิวไปด้วย นะ ก็เลยเอามาแจกใหม่เป็นเกมที่ 3 นะครับผม แต่เกมนี้ค่อนข้างง่ายครับผม ถ้าหากเราเล่นไปสักพัก แล้วก็ไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย เราก็จะสามารถทำอะไรก็ได้เลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากเอาไปเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิป หรือถ้าหากไม่เจอเนี่ยก็ใน Discord นะครับ